สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูพุทธรักษาค่ะ ต้นนี้เป็นพุทธรักษาแคระนะคะ ต้นนี้ก็เป็นดอกสีส้มค่ะ ต้นเขาก็จะยาวสูงประมาณแค่เอวเองนะคะ ก็จะออกดอกแล้วค่ะ นี่ สีส้มนะคะ ก็ที่เราปลูกไว้มันก็จะมีแค่สีส้มกับสีเหลืองค่ะ ต้นนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ ต้นนี้จะเป็นสีส้มเข้ม ก็จะมีสองสี ตอนนี้เนี่ยที่เจอปัญหานะคะ อันนี้ก็ กำลังจะบานค่ะ น่าจะพรุ่งนี้นะคะ ที่เจอปัญหานะคะ คือมันงามมาก พองามมากปุ๊บ เพลี้ยมาเลยค่ะ นี่เห็นปะเห็นใบพรุนไหมนี่ อาจจะเป็นพวก น่าจะเป็นพวกตั๊กแตนค่ะ มากินแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องจัดการแล้ว เนี่ย พอใบงามนะคะมาแล้วค่ะนี่ แรกๆไม่มีนะคะ แต่ช่วงนี้มันงามมาก เพราะว่านี่เราคลุมดินด้วย ปะเป็นฟางค่ะ แล้วก็ ลดด้วยพวกปุ๋ยหมัก อี เอ็ม นะคะ ก็จะทำให้งามมากๆ แล้วก็จะค่ะ พองามมากก็เพลี้ยมา แมลงมานะคะ แต่ก็ยังดีที่ออกดอกให้เราดูนะคะ อันนี้ก็มีดอกบางบางดอกนะคะ จะให้ดู โดนทำลายไปแล้ว โดนกินไปนิดหน่อยก็มีบ้างนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแปลงนะคะ ที่ปลูกรวมๆไว้ทุกอย่าง จะมีทั้งพริก นะคะ แล้วก็ดอกไม้ อันนี้ก็จะเป็น ผักขมแดงนะคะ อันก็เป็นพุทธรักษาแคระ สามารถที่จะเอา เด็ดนะคะ ไปไหว้พระได้เลยค่ะ สวยงามมากๆ ก็เป็นต้นไม้ที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งนะคะ เขาไม่หวงดอกเลย ออกดอกตลอดเลยนะคะ นี่ นี่ก็ออกนะคะ นี่ ออกทุกช่อ เดี๋ยวช่อนี้ก็ออกนะคะ มีต้นใหม่เขาออกดอกตลอดเลย ก็น่าปลูกมากๆเลยนะคะ กับพุทธรักษาแคระเลี้ยงก็ง่ายด้วยค่ะ ก็ลองหามาปลูกกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ